รู้หรือไม่เวลาไหนดีที่สุดเหมาะกับการนั่งสมาธิ จากหนังสือคุณคือพลาซิโบ ดรโจ ดิเพนซ่าเขียนไว้ว่า คุณควรนั่งสมาธิหลังจากตื่นนอนทันทีและก่อนเข้านอน เลือกเอานะคะ จะเอาตอนเช้าหรือตอนเย็นหรือว่าสะดวกทั้งสองช่วงเวลาก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนั่งสมาธิในสองช่วงเวลานี้นะคะ มันจะทำให้คุณสามารถเข้าสู่คลื่นอัลฟาได้ง่ายกว่าเวลากลางวันที่คุณจะนั่งสมาธิ ในช่วงที่เวลาที่คุณกำลังจะเข้านอนคลื่นสมองคุณเนี่ยมันจะเริ่มช้าลงนะคะ จากโดยปกติกลางวันเนี่ยมันจะเป็นเบต้าใช่ไหมคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอัลฟาแล้วก็จะมีเดลต้าเนี่ยนะคะ ก็คือมันจะแบบคลื่นสมองจะเริ่มช้าลงช้าลงไป แล้วพอช่วงเช้าที่ตื่นนอนเนี่ยคลื่นสมองที่มันอยู่ระดับลึกที่สุดเนี่ยเดลต้าใช่ไหมคะ พอเราตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มปรับขึ้นมาขึ้นมาจนเป็นอัลฟาแล้วก็มาเป็นเบต้าซึ่งเป็นระดับปัจจุบันที่เราใช้ชีวิต ดรโจ ดิเพนซ่าถึงบอกว่าให้เราทำทันทีหลังตื่นนอนในขณะที่คลื่นสมองของเราเนี่ยมันยังไม่ไปสู่เบต้าเต็มที่อ่ะคือยังไม่มีความวิตกกังวลหรือว่ามีเรื่องอะไรวุ่นวายเข้ามาแทรกนะคะ มันก็จะได้ผลดีกว่าที่คุณจะนั่งสมาธิในช่วงกลางวัน ซึ่งอยู่ในคลื่นสมองที่แบบวุ่นวายอ่ะแล้วก่อนเข้านอนก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าสมองเนี่ยก็เริ่มที่จะช้าลงแล้วเนอะเรานั่งสมาธิก่อนนอนเนี่ยมันก็จะเข้าสู่อัลฟาได้ง่าย เพราะว่าคุณกำลังจะหลับ พูดง่ายๆนะคะว่าประตูสู่จิตใต้สำนึกเนี่ยจะเปิดสองช่วงเวลานี้นะคะ ดรโจ ดิเพนซ่าบอกว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยสามารถนั่งสมาธิได้ทุกวันก็ให้ยึดเวลาใดเวลาหนึ่งเลยนะคะแล้วให้นั่งเวลานั้นทุกวันพอคุณนั่งทุกวันเนี่ยมันจะกลายเป็นนิสัยใหม่ ซึ่งเป็นนิสัยที่ดีแล้วมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยรอคอยที่จะทำมันทุกๆวัน ใคร get พิมพ์ get เจอกันในคลิปถัดไปครูแหม่มสวัสดีค่ะ